สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านและสวัสดีนักเรียนป.2 ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูณัฐวรรณเช่นเคยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ข้างหลังว่ายังไงนะ
ห้องเรียนแห่งธรรมชาติ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูณัฐวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ในหมวดวิชาภาษาไทยหน้าที่34นะคะมันยังอยู่ในมาตรากลมก่อนนะคะ ยังอยู่ในมาตรากลมอยู่นะคะ ข้อที่2เนาะให้นักเรียนทายปริศนาต่อไปนี้ ซึ่งคำตอบเป็นคำที่อยู่ใน มาตรากลมนะคะ ข้อที่1นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไรเอ่ยกันแดดกันฝน คนถือได้กางไว้บนศีรษะคะ อะไรเอ่ยกันแดดกันฝนกันแดดก็ได้กันฝนก็ได้อะไรคะ ร่มนะคะ รอ ร่มเมฆร่มนะคะ ข้อ2อะไรเอ่ยเด็กๆชอบเล่นแข่งขันกันเพื่อความสนุกสนานอะไรคะ กำลังเล่นอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เกมค่ะที่ลงท้ายด้วยต้องสะกดด้วยนะคะคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดกอเอเกเกมอ เกมนะคะ ชอบเล่นกันใช่ไหมแอบเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ยข้อที่3ไปเลยค่ะอะไรเอ่ยเป็นอวัยวะของปูที่ใช้ หนีบอาหารคะ ใครรู้จักมั่ง ก้ามปูไงก้าม กออากากามอกามกามไม่โทก้าม ข้อที่4อะไรเอ่ยเป็นสัตว์มี8ขาไต่ฝาและเพดาน แมงอะไรคะ แมงมุมค่ะ ข้อที่5อะไรเอ่ยเป็นข้าวเหนียวอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นำมาเผาให้สุก ข้าวอะไรเอ่ย กออาขาขาวอขาวขาไม่โทข้าว หอลออาหลาหลามอหลามโอข้าวหลามอร่อยเนาะ